สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม กับเกม กับเกม
Blue Archive。
ขอบคุณที่ตอบครับโยชิมิ โอเคกับการสุ่มตัวละครโยชิมิวงดนตรีนะครับผม แล้วก็หลายคนอาจจะสังเกตนะครับผมว่าคลิปผมเนี่ยมันเต็มจอแล้วนะก็หาวิธีมาจนได้นะครับผมคนดูคงจะดูสบายขึ้นเนาะ ก็มีสองตัวละครใหม่นะครับผมที่อัปเดตเข้ามาในเกม Blue Archive นะนี่คาซึสะวงดนตรีแบบหล่อเท่แล้วก็โยชิมิวงดนตรีนะครับผมที่เราจะมาสุ่มในวันนี้นะครับผมโดยเพชรที่ผมเตรียมไว้สำหรับเลนเกตนะครับผม หกหมื่นสี่พัน เพชรนะครับผมแต่ก็พูดไปงั้นแหละครับยังไงผมก็สุ่มแค่สองร้อยอยู่ดี <laughs> โอเคตั๋วมันก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะผมระยะเวลาเหลือแค่สามวันนะครับผม โอเคเดี๋ยวก่อนจะสุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะครับผมเอ่อตั๋วที่ผมมีนะมันมีกี่ใบแล้วนะดูก่อนปุ๊บหกใบนะครับผมโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเออโอเคผมก็เตรียมเศษเอลิกมาที่ไว้อัพนักเรียนอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย กว่าเศษนะผมเท่าที่ผมจำได้เนาะถ้าเกิดว่าเราเราสุ่มโยชิมิได้ประมาณหนึ่งตัวเนี่ยเราก็กดการันตีไปแล้วก็เราใช้เศษเอลิกมาเนี่ยยัดขึ้นเอ่อห้าดาวได้เลยนะครับผมต้องสุ่มได้ตัวหนึ่งนะถ้าเกิดว่าสุ่มไม่ได้เลยเนี่ยผมว่าคิดหนักนะเออ เฮ้ยมีคนส่งของมาในจดหมาย อือหือเพิ่งส่งมาแบบใหม่ๆเลยอ่ะคนดู ไหนขอดูสิ ชึบ เฮ้ยเป็นไปได้ไงครับคนดู มันมาได้ไงอะครับโอ้โหท่านผู้ชมช่วยบอกผมหน่อยดิว่ามันมาได้ไงอะ แปดพัน เพชรว้าว ไม่ได้ตัดต่อด้วยครับนี่ครับของจริงของจริง แปดพัน เพชรครับโอ้โหแล้วก็จะมีเพชรอีก หนึ่งพัน เพชรเนาะอันนี้ก็จะเป็นของขวัญการลงทะเบียนเนาะอ่าอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะโอเครับมาก่อนแล้วกันครับ หนึ่งพัน เพชรโอ้ยสวยโอเค แล้วก็ แปดพัน เพชรอือหือรับได้จริงป่ะ ชึบ รับได้จริงแปดพัน เพชรผมคนเดียวที่ได้ เพชรนี้แล้วก็ได้มาจากองค์การนักเรียนนะครับผมเออสงสัยคุณนานากามิลินน่าจะส่งมาให้มั้ง โอเคผมก็พร้อมที่จะสุ่มตัวใหม่แล้วนะครับผมเดี๋ยวไม่ไม่ใช่ตัวใหม่สิเออต้องบอกว่าเออมันก็ตัวใหม่แหละเออแต่ว่าอันนี้มันเป็นร่างใหม่อ่าต้องบอกว่าร่างใหม่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้เข้ามาดูเพราะความตลกของผมหรอกเข้ามาดูเพราะว่าความโหดของผมใช่ไหมสารภาพมาเลยนะครับ
Nope.
ผมเล่นอารีนาโหดไงหลายคนก็เข้ามาดูผมใช่ไหมผมใฝ่ฝันจะอยากจะเป็น number one ของอารีนานะครับผม โอเค <coughs> งั้นงั้นก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม ผมกะจะสุ่มให้โยชิมิไปแบกในโหมดทลายพันธะโดยเฉพาะเลยนะเพราะว่ามันมีไอเทมหนึ่งอะที่มันจำเป็นมากๆในการอัพนักเรียนนะ ไป อันนี้ทุกคนไม่ต้องทำตามนะ ไปไปออกเกมออกเกมสูตรผมออกเกมเข้าใหม่โอเคกลับเข้าเกมแป๊บ ทำทำไมเนี่ยอันนี้คนดูไม่ต้องทำตามก็ได้นะผมอันนี้เป็นความเชื่อนะความเชื่อคือผมเห็นเพื่อนทำไว้เออก็เลยลองทำตามดูเผื่อได้ <laughs> นี่ก็จะเป็นการรีค่าความน่าจะเป็นนะก็เลยลองออกเกมเข้าใหม่ดูเป็นการรีค่าความน่าจะเป็นนะตอนแรกมันอาจจะต่ำอยู่ไงตอนนี้มันอาจจะสูงแล้วอ่ะ คือ สามเปอร์เซ็นต์ ใบที่ห้ามันควรได้แล้วผมว่าแต่ว่ามันไม่ได้ไง โอเคเหลือตัวใบเดียวนะครับผมต่อไปก็เพชรล้วน ชึบไหนดูซิยังไงยังไง เป่งหืมอย่าบอกนะว่าผมจะไม่ได้สักตัวเลยอะถ้าจะทำปืนสองอย่างน้อยก็ต้องได้สักตัวหนึ่งอะผมว่า โอ้โหเฮ้ยเอามาทำไมเนี่ยสองดาวใบเดียวโอ้โห ดูครับผมสุ่มมาหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งแล้วสามดาวยังไม่ออกเลยครับ เป็นไปได้ไงครับคนดู โหไม่ได้อะไรดีๆเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นมานี่ผมคิดหนักแล้วผมว่า โอ้โอ้ทุกคนครับ สามดาวกว่าจะมา เฮ้ยพวกคุณขำอะไรกันวะจริงจังนะระดับ pro player บัวใคร โอ้โหครั้งที่ร้อยเจ็ดสิบออกโอ้โหคิดดู เพชรมาให้ นี่ผมจะได้ตัวเดียวจริงๆเลยเนี่ยสามดาวเนี่ยทำไมมันได้ยากได้เย็นขนาดนี้ครับเนี่ยผมบอกเลยเศษที่ได้มามันน้อยกว่าปกติแน่นอนในรอบนี้ เฮ้ยวาบเว้ยวาบเว้ยวาบเว้ยโอ้โหนี่เป็นรอบสุดท้ายมันวิบวับวิบวับอย่างนี้ก็ต้องเป็นโยชิมิสิครับ ได้เถอะต้องการมากเลยนะในการเอาไปแบกในโหมดทลายพันธะเนี่ยชึบกี่ใบครับเป็นโอ้ใบเดียวแล้วก็ใบที่สาม โอเคมีให้ลุ้นอยู่อย่างน้อยก็ไม่ใช่ใบแรกแต่มันก็น่าเกลียดอยู่ดีอะผมว่าสองร้อยโลสามดาวออกสองตัวถามจริงโอ้โห ชึบเซริกานะครับผมต่อไปสามดาว ชึบยังไงยังไง โอ้โหอยากให้ช่วยช่วยหน้า โอ้โหหัวจะปวดเออใช่ผมได้สามดาวตัวใหม่มาสองตัวเลยนี่เท่ากับว่าผมจะไม่ได้เศษจากการสุ่มได้ตัวละครสามดาวเลย เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ไงโอ้โหกาชานี้น่าจะเป็นกาชาที่ผมได้เศษน้อยที่สุดแล้วปะเนี่ยโอ้โหเป็นไงนักเรียนหนึ่งร้อยสี่สิบคนแล้วโอ้โหไปไป ไปโอเคไป ผมว่าที่กาชาออกยากมากๆน่าจะเป็นเพราะฮิมารีนะครับผม ด้วยความที่ว่าฮิมารีเนี่ยเป็นแฮกเกอร์อันดับหนึ่งนะครับผมฮิมารีเนี่ยทำการแบบว่าเจาะระบบเกมบัวใครเข้ามานะผมแล้วก็ทำการตั้ง rate กาชาให้มันออกสามดาวยากขึ้นนะครับผมทำไปทำไมอะครับฮิมารีคุณเธอก็ทำไปทำไมอะครับโอ้โหแบบว่าผมสุ่มกาชาได้แค่สองตัวเองอะครับ rate มันน่าจะเหลือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเนี่ย แต่ว่าฮิมารีเขาน่าจะไม่ได้แฮกแค่ของผมนะครับผมน่าจะเป็นการแบบว่าแฮกแบบทั่วโลกนะครับผมตอนนี้ทั่วโลกแบบเขาสุ่มกาชาเนี่ย rate มันน่าจะเหลือแค่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอ้โหทุกคนทั้งโลกตอนนี้น่าจะกำลังแบบว่าตกใจอยู่ป่ะทำไม rate กาชามันออกยากจังวะทำงี้ได้ไงอ่ะเออโหทุกคนครับถ้าจะสุ่มกาชาคิดดีๆก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ใกล้จะหายแล้วล่ะฮิมารีน่าจะแกล้งเล่นๆนะครับผมโอ้โหนี่ขนาดแกล้งเล่นๆนะครับเนี่ย คือแบบว่าเดี๋ยวบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะผมเออผมจะเล่าประวัติเกี่ยวกับฮิมารีให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับผมคือกลุ่มผู้พัฒนาเกม Blue Archive เนี่ยเขาสามารถที่จะแบบไปยังโลกใหม่ได้นะผมคือมันจะเป็นโลกอีกโลกหนึ่งนะครับผมที่แบบว่ามันจะเป็นแบบโลกแบบอนิเมะเลยคือมันมันจะเป็นแบบอนิเมะเลยอ่ะเออ คือแฟนตาซีอะเออผู้คนที่อยู่ในโลกนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบลักษณะแบบมันจะเป็นแบบอนิเมะหมดเลยนะมันจะเป็นแบบตัวตัวแบบตัวการ์ตูนหมดเลยอะที่เราเห็นกันนะครับผม ใช่ครับที่นั่นเนี่ยก็จะมีผู้หญิงที่ชื่อว่าฮิมาริอยู่นะผมแบบว่าลักษณะท่าทางเนี่ยก็จะเหมือนกับฮิมาริที่อยู่ในเกม Blue Archive นี้เลยนะครับผมแล้วก็เหล่าผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้ไปเยือนยังโลกนั้นมานะผมแล้วก็ไปเจอกับฮิมารินี่แหละ ซึ่งฮิมาริโลกนั้นเนี่ยเขาก็เป็นแฮกเกอร์เหมือนกันนะครับผมแถมโคตรฉลาดเลยนะครับผมซึ่งเหล่าผู้พัฒนาเนี่ยคงแบบจะชอบแบบว่า character แล้วก็ดีไซน์ของคุณเธอเนี่ยแหละก็เลยขออนุญาตฮิมารีในโลกนั้นนะครับผมว่าขอลอกดีไซน์แล้วก็ character ของตัวคุณเธอเนี่ยมาสร้างเป็นตัวละครในเกม Blue Archive ได้ไหมนี่ก็คือ character แล้วก็ที่มาของตัวละครที่ชื่อฮิมารีนะครับผมในเกม Blue Archive นะครับผมก็เลยได้ตัวละครที่โคตรจะสวยมาเป็นนักเรียนในเกมนี้นะครับผม ซึ่งฮิมารีในโลกนั้นเนี่ยเขาเก่งมากๆจริงๆนะครับผมอาจจะเก่งกว่าฮิมารีในเกม Blue Archive นี้ซะอีกนะครับผม ซึ่งฮิมารีในโลกนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะแฮ็กจากโลกนั้นเนี่ยมายังโลกนี้ได้นะผมเออนี่อาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้ผมสุ่มกาชาได้ตัวละครสามดาวแค่สองตัวเองอะ ฮิมารีในโลกนั้นเขาเก่งจัดเลยแฮ็กข้ามโลกมาได้แต่โชคดีหน่อยนะครับผมเขาอาจจะแกล้งแค่เล่นๆนะครับผมเดี๋ยวก็คงจะหายแล้วแล้วก็อย่าแกล้งฮิมารีในเกม Blue Archive เยอะนะครับผมระวังฮิมารีในโลกนั้นเนี่ยแฮ็กโทรศัพท์คุณนะครับ <laughs> โอเคเนื่องจากโดนฮิมารีแกล้งนะครับผมเราก็เลยโดนการันตีไปนะครับผมโอ้ my god คงต้องให้ฮีนาแบกแล้วสินะในโหมดทลายพันธะ คือผมไม่สามารถที่จะแลกโยชิมิได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเศษอะมันจำเป็นมากนะสำหรับผมในการทำคอนเทนต์นะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วกันเอ้ยเอ้ยไม่เลือกเลยแล้วกันเลือกเลยแล้วกันเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวค่อยพูดทีหลัง อันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องแลกคาซึสะมาแทนนะผมอันนี้อันนี้สาระนะผมสาระอันนี้มีความจำเป็นจริง โอ้ยสุ่มโยชิมิแต่ได้คาซึสะโอ้ย <laughs> เซ็ง โอ้โห โคตรเท่อะ โอ้โหเป็นไงตูตู้เลดแบบเฉยๆอะแบบว่าได้จนเบื่อแล้วอะ ได้จนชินแล้วครับเดี๋ยวมันก็ออกเองละครับสามดาว โอ้โอ้ทุกคนครับ โอเคก็ได้คาซึสะมาแล้วผมก็ไม่ได้อยู่ในการคำนวณหรอกนะผมที่จริงผมต้องการโยชิมิมาแบกในโหมดทลายพันธะมากกว่านะครับผม คืออันนี้นะครับผมที่ผมต้องการในโหมดทลายพันธะมากเลยครับผมคือมันเป็นสมุดนะครับผมที่เอาไว้ปลดล็อกศักยภาพนะครับผมอ่ะอันนี้นะครับผมเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมว่ามันเป็นสมุดที่เอาไว้ปลดล็อกศักยภาพทำให้พวก status พื้นฐานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันจำเป็นมากเลยนะยิ่งเป็นพวกตัว damage เนี่ยเออไอ้ damage ที่เพิ่มขึ้นมาแค่หนึ่งร้อยกับสองร้อยเนี่ยผมว่ามันช่วยนะเออ คือถ้าจะเล่นโหมดนั้นคือมันต้องมีตัวเยอะนิดนึงด้วยนะโอเคแล้วก็คิดดูนะครับผมว่าเราต้องอัพกี่คนนะครับผมดูดินักเรียนเรามีโอ้โห มีเป็นร้อยอ่ะดูดิดูดิเนี่ยเยอะไหมโหอย่างเยอะ ซึ่งไอ้เจ้าสมุดอันเนี้ยคือมันมี limit ในการฟาร์มด้วยนะครับผมต่อหนึ่งบอสเนาะเราจะได้สมุดมาเจ็ดสิบสองเล่มนะผมต่อการฟาร์มต่อหนึ่งบอสนะครับผมซึ่งมันก็น่าจะเอาไปอัพศักยภาพได้ให้มัน max ได้หนึ่งคนนะครับผมมันก็น่าจะเหลืออยู่แหละแต่ว่ามันน่าจะเหลืออยู่นิดนึงนะถ้าอัพนักเรียนหนึ่งคนไปแล้วซึ่งบอสเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับผมเอออย่างที่รู้กันเนาะถ้ายิ่งชั้นสูงเนี่ยก็จะยิ่งเก่งขึ้นใช่ไหมบอสอ่าอย่างที่รู้กันเนาะคือมันหายากตรงที่เราไม่สามารถที่จะสู้กับบอสแบบทุกชั้นได้อะ บางทีเราก็สู้ได้แค่ สี่สิบถึงห้าสิบ ชั้นเนาะเพราะบางทีตัวเราอาจจะยังไม่ full ด้วยแล้วก็ทีมเราอาจจะยังมีตัวไม่พร้อมนะครับผม อ่าเสียใจอ่ะคงต้องให้ฮินะแบกแล้วสินะก็ถ้าใครจะสุ่มก็สู้ๆนะครับผมขอให้ทุกคนไม่ดวงเกลือเหมือนผมแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมจะสุ่มโยชิมิแต่ได้คาซึสะมาแทน โอ้โหปวดหัวเลย ก็ถ้าเกิดมีคำพูดคำจาอะไรที่มันแบบดูกวนเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็แน่นอนผมก็ทำเพื่อความบันเทิงอะเนาะผมก็ยอมแบบหน้าด้านสู้อะครับผมไม่ได้บ้านะครับคนดูผมก็เป็นคนที่ชอบ entertain คนดูเออก็รู้กันอยู่เห็นบ้าๆอย่างนี้ผมเล่น อารีน่าโหดนะครับผมเล่น อาร์ วี ก็พอได้อยู่ผมทุ่มเทขนาดนี้พวกคุณยังไม่กดไลค์ผมกันอีกเหรอครับโหร้อนกับกาชามาด้วยคลิปนี้แบบว่าโหโหผมร้อนเลยไม่มีอารมณ์พูดมุกตลกอะไรเลยตอนสุ่มกาชานะก็ถ้าผมทำคลิปสุ่มกาชาก็น่าจะไร้สาระอย่างเดียวแล้วผมน่าจะไม่มีอะไรแต่ก็ชอบใช่ไหมล่ะเออตลกใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเออคนดูชอบก็ก็ก็ได้หมดนะถ้าสดชื่น ผมทุ่มเทขนาดไหนเนี่ยครับดูดิครับก็กดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับผมอ่างั้นก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning, fire burning, right there in your eyes. But when you got